การจัดงานครั้งนี้นะครับเราใช้ชื่อว่า มหกรรมวิชาการเปิดบ้านเกษตรโคราช เส้นทางสู่อาชีพ 2024 ซึ่งในงานนี้นะครับเราเปิดให้ชมฟรีนะครับได้ตลอดทั้งงานนะเข้าถ่ายภาพได้ตลอดนะครับจนถึง ช่วงปีใหม่นะหรือจนกว่าดอกไม้จะร่วงโรย
ตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่แปลงดอกไม้ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมานะคะ ปีนี้นะคะเราได้ปลูกดอกไม้นานาพันธุ์นานาชนิดนะคะ แปลงแรกนะคะเป็นทุ่งคอสมอสหลากสีสันนะคะ แปลงต่อมานะคะเป็นทุ่งดอกเวอร์บิน่าค่ะ ซึ่งปีนี้เราได้สร้างความแปลกใหม่ให้กับวิทยาลัยโดยการนำเข้าพันธุ์มาจาก ต่างประเทศนะคะ และสุดท้ายนะคะเป็นทุ่งดอกดาวเรืองหลากสีค่ะ มีด้วยกันอยู่4สีด้วยกันนะคะ สีเหลืองค่ะ สีส้มค่ะ สีส้มแดง แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ที่อยากจะนำเสนอก็คือเป็นสีขาวค่ะ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาด้านอาชีวเกษตร ทั้งในระดับปวช ปวส และปริญญาตรี ปัจจุบันเรามีสาขาวิชาต่างๆทางด้านการเกษตรนะครับ สาขาด้าน สัตวศาสตร์ ด้านพืชศาสตร์ ด้านประมง และการบริหารธุรกิจเกษตร การจัดงานครั้งนี้นะครับเราใช้ชื่อว่า มหกรรมวิชาการเปิดบ้านเกษตรโคราช เส้นทางสู่อาชีพ 2024 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะแนะแนวทางการศึกษา การศึกษาต่อในสายอาชีพ โดยในงานก็จะมีนิทรรศการทางด้านวิชาการต่างๆนะครับของสาขาวิชาต่างๆ ที่เราได้ บูรณาการการจัดการเรียนการสอน แล้วก็มีนิทรรศการ แนะแนวการศึกษาต่อนะครับสำหรับนักเรียนศึกษาที่จะมาเรียนต่อในสายอาชีพ สาธิตทักษะทางด้านการเกษตรสมัยใหม่ การแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการเกษตรสมัยใหม่ มีการ อบรมหลักสูตรระยะสั้น ให้กับพี่น้อง ประชาชนทั่วไปนะครับ มีการจัดแสดง และก็การละเล่นต่างๆนะครับตลอดทั้งงาน นอกจากนี้ยังมีพาเที่ยวชม ภูมิทัศน์ของสถานศึกษา แล้วก็เที่ยวชมงานฟาร์มต่างๆ ภายในสถานศึกษาที่สำคัญก็คือ เรามีแปลงดอกไม้นะครับที่จะให้ท่านได้เข้าชมแล้วก็ถ่ายภาพ แปลงดอกไม้สวยๆไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกคอสมอสนะทุ่ง ดอกเวอร์มิน่านะครับทุ่งดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็ทุ่งดอกทานตะวันนะครับ ซึ่งในงานนี้นะครับเราเปิดให้ชมฟรีนะครับได้ตลอดทั้งงานนะเข้าถ่ายภาพได้ตลอดนะครับจนถึง ช่วงปีใหม่นะหรือจนกว่าดอกไม้จะร่วงโรยครับก็อย่าลืมนะครับเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับหรือจะแวะเข้ามาเที่ยวชมงานนะครับระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 ธันวาคมนี้นะครับ หรือจะมาถ่ายรูปกับดอกไม้ก็สามารถที่จะถ่ายได้จนกว่าดอกไม้จะร่วงโรยต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศบุญโพนะคะ หัวหน้าแผนกวิชาพืชศาสตร์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่แปลงดอกไม้ของวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีนครราชสีมานะคะ ปีนี้นะคะเราได้ปลูกดอกไม้นานาพันธุ์นานาชนิดนะคะ แปลงแรกนะคะเป็นทุ่งคอสมอสค่ะ เป็นทุ่งคอสมอสหลากสีสันนะคะ แปลงต่อมานะคะเป็นทุ่งดอกเวอร์บิน่าค่ะ ซึ่ง ปีนี้เราได้สร้างความแปลกใหม่ให้กับวิทยาลัยโดยการนำเข้าพันธุ์มาจาก ต่างประเทศนะคะ เป็นทุ่งดอกเวอร์บิน่าค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นทุ่งดอกดาวเรืองหลากสีค่ะ มีด้วยกันอยู่4สีด้วยกันนะคะ สีเหลืองค่ะ สีส้มค่ะ สีส้มแดง แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ที่อยากจะนำเสนอก็คือเป็นสีขาวค่ะ ซึ่งเป็นสีใหม่ที่ตอนนี้กำลังเข้าเทรนด์มากค่ะ ดอกไม้แต่ละชนิดค่ะ จะมีระยะเวลาที่มันแตกต่างกันนะคะ ส่วนระยะเวลาโดยปกติของดอกไม้จะใช้เวลาประมาณ 90 วันถึง 120 วัน คอสมอสค่ะ จะใช้เวลาอยู่ที่ 45 วันค่ะ เริ่มตั้งแต่เราเพาะกล้า ส่วนเวอร์บิน่าจะใช้ระยะเวลาในการเพาะเมล็ดจนถึงดอกบานอยู่ที่ 90 ถึง 120 วัน และดาวเรืองนะคะ จะใช้ระยะเวลาตั้งแต่เพาะกล้าถึงออกดอกอยู่ที่ 55-60 วันค่ะ ในส่วนของที่เราจัดการเรียนการสอนโดยที่ จะมีแปลงดาวเรืองค่ะ ซึ่งจะเป็นแปลงหลักที่สามารถทำรายได้ แล้วก็เป็นการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการกับเด็กในรายวิชาของแผนกวิชาพืชศาสตร์ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเด็กจะเรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการปลูกถึงกระบวนการตัดแล้วก็จำหน่าย ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นภาพของการที่เราจะมีการตัดดอกแล้วก็จำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในอำเภอสีคิ้วค่ะ วันงานนะคะเราจะมีกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาค่ะที่จะมาช่วยให้ความรู้ เราจะมีรถรางค่ะในการที่จะบอกว่าเรามีพืชพันธุ์อะไรบ้าง เราไม่ได้มีแค่แปลงไม้ดอกอย่างเดียวนะคะ เรายังมีแปลงพืชผักค่ะ ที่จะพา ผู้เข้าเยี่ยมชมอะค่ะ พาเที่ยวชมรอบๆวิทยาลัยของเราค่ะ ถ้ามีหน่วยงานที่เป็นโรงเรียนนะคะ หรือว่าเป็นวิทยาลัยต่างๆ ก็สามารถที่จะทำหนังสือเข้ามาก่อนได้ค่ะ เพื่อจะมาเยี่ยมชม เราไม่ได้มีแค่แปลงดอกไม้อย่างเดียวค่ะ เรามีอีกหลายแผนกวิชาที่เราจะนำเสนอให้ค่ะ ยังมีแผนกวิชาสัตวศาสตร์ แผนกวิชาประมง แผนกวิชา พืชศาสตร์ แผนกวิชาสามัญนะคะ เรายังมีอีกหลายแผนกวิชาที่เราจะเชิญชวนเข้ามาเยี่ยมชมที่วิทยาลัยของเราค่ะ